นะครับผมมี TOYOTA ALTIS นะครับปี สองพันสิบสี่ นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด วี วี ที ไอ เกียร์ออโต้นะครับตอนนี้สวยจัดเดิมๆนะครับพร้อมใช้รถไม่เคยติดแก๊สนะครับเอามาดูกันคันนี้นะครับไม่ใช่รถประจำทางแน่นอนนะครับนะฮะจัดให้สวยๆแจ่มๆเลยนะครับไฟตัดหมอกพร้อมนะครับดู detail นะครับเห็นไหมแจ่มๆนะครับแม็กขอบสิบหกนะฮะเดิมๆนะครับห้ารูพร้อมเลยนะครับเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะครับกระจกข้างไฟฟ้านะครับเดิมๆ accessory ครบๆเลยนะครับเห็นไหมกันศาสตร์มือจับนะครับคลิ้วนะครับโอ้โหจานเบรกเป็นจานดิสนะฮะด้านหลังสวยๆเลยสเกิร์ตรอบคันแบบนี้นะครับเห็นไหมนะครับด้านหลังนะครับมีเซ็นเซอร์ให้พร้อมนะครับจัดให้คุ้มๆนะครับเห็นไหมนะฮะ หนึ่งจุดแปด ตัว E นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับดู detail แบบนี้เลยนะครับสวยดูง่ายสบายตาแบบนี้เลยนะครับแม็กขอบสิบหกนะครับเดิมๆเลยนะครับห้ารูสวยๆเลยนะครับ accessory ครบนะครับร่องรอยการ โอ้โหแบบว่าไม่มีเลยนะครับนี่นี่ไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าตรง กระจกพร้อมนะครับโอ้โหทุกอย่าง option แน่นๆแบบนี้นะครับสวยใสๆนะครับไร้ร่องรอยแน่นอนนะครับนี่เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด วี วี ที ไอ เกียร์ออโต้นะครับเดิมๆนะครับ Signature นะฮะ เห็นไหมนะครับดูคันเดิมๆน็อตเดิมๆทุกอย่างชัดเจนนะครับร่องรอยเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับโลโก้โตโยต้าอยู่ชัดครบนะฮะมอกชัดเจนแบบนี้นะครับรถไม่เคยติดแก๊สนะครับพร้อมใช้แบบนี้เลยนะครับดูคันหน้าโอ้โห สวยแจ่มดูง่ายสบายตาครับคันนี้พวงมาลัยแอร์แบ็กพร้อมเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมนะครับดูคอนโซลคอนโซลนะครับเห็นไหม โอ้โหมีลายไม้ผสมผสานนะครับไฟฟ้าทั้งคันนะครับนะฮะกระจกข้างก็ไฟฟ้านะครับไฟฟ้าจะได้ล็อกอีกต่างหากนะครับแบบนี้เลยนะครับมีลายไม้ผสมผสานนะครับเดิมๆแบบนี้เลยนะครับหน้าจงหน้าจอพร้อมนะครับเห็นไหมนะครับปรับอากาศดิจิตอลนะครับพร้อมเลยสวยๆพรีเมียมนะครับเห็นไหมนะครับดูเกียร์นะครับโอ้โหเป็นไงนะครับดู detail นะครับ อาหารเบาะหนังแท้นะครับเอามาดูภายในด้านหลังนะครับภายในด้านหลังก็ นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมนะครับพร้อมใช้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับโอ้โหจัดจ้านในย่านนี้นะครับก็ว่านะครับคอนโซลคอนโซลนะครับตรงกลางนะครับนั่งได้นะครับไม่ติดขาเลยนะครับโอ้โหด้านหลังก็ detail สวยมากนะครับเดิมๆนะครับติดฟงติดฟิล์มให้ใหม่พร้อมใช้เลยเลยนะฮะคันนี้ คันนี้นะครับใครที่อยากได้รถสวยๆใหม่ๆเดิมๆนะครับแล้วก็เอาไปติดแก๊สใช้งานได้สบายๆนะครับนะฮะคันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด วี วี ที ไอ เกียร์ออโต้นะครับรถสวยเดิมๆแบบนี้ผมจัดให้เพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นครับผ่อนเบาๆเดือนละ สี่พัน กว่าตลอดสัญญาแน่นอนครับคันนี้พี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับทักมาสอบถามได้เลยครับที่ แอท ไซน์ เอส ซี ห้าห้าแปด นะครับหรือว่าโทรสอบถามได้เลยนะครับรถสวยๆพรีเมียมนะครับอยู่ตรงหน้าพี่แล้วนะครับพิจารณาศึกษาข้อมูลให้ชัดเจนนะครับทุกคันผ่านการตรวจสอบให้เรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมนะฮะสอบถามก่อนนะครับนะฮะเราจะส่งให้ฟรีทั่วไทยแน่นอนนะครับติดขัดปัญหาตรงไหนสามารถแจ้งได้เลยรถสวยตรงปกไม่จกตาอย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับ อี พี ต่อไปจะเป็นคันไหนบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้นะครับเดี๋ยวเจอกันครับรถบ้านสมชายสวัสดีครับ